สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดดูนะคะ วันนี้เรามา reaction กันต่อกับ Scape Film Chapter ทรี ค่ะ ของน้องๆ NCT Dream นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสองตอนแรกผ่านไปแล้วนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นของ jisung เนาะ แล้วก็ตอนที่สองจะเป็นของ jeno กับ renjun นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเป็นตอนของมาร์กกับ haechan ค่ะ เออสองพี่น้องหนึ่งสองเจ็ดนะจ๊ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเริ่มมาเป็นเลข ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะยังไงคะ เป็นเขาเรียกว่าเลขอะไรนะ เลขฐานเลขอะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้ว มาร์คที่มาร์คใส่แว่นเอาใจดิฉันสุดๆ เพราะดิฉันเป็นสายแว่น ฉันชอบหนุ่มแว่น
So,
โอ้
what if all this could just be so easy, just like
นี่คือ sample เพลงใช่ไหม
Let go, be brave, be strong, take it easy, no rush, I know you got it.
อุ้ยเพลงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ถูกจริตเลย หล่ออ่ะอืมมากลับมาโดนขังกันอีกแล้วจ้าอ๋อส่งจดหมายหากันได้ด้วย โดน โดนอะไรวะ <laughs> โดนอะไรอ่านไม่ออกอืมทำไมตอนนี้ถึงรู้สึกว่ามีอารมณ์ที่ดูสดใสกว่าตอนอื่นฮะ ฮะ <laughs> จบแล้วเหรอ เนื้อหาน้อยจังเลยตอนเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะ เออ เปิดมาด้วยเหมือนเป็นห้องสอบนะคะ ห้องสอบหรืออะไรสักอย่าง เขามีการขีดเขียนเลขเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลขเลขฐานป้าไม่แน่ใจ เออ haechan กับมาร์กนะคะ ก็อยู่ในหมวดนี้ด้วยกัน เออ จากสามตอนเนี่ยคือแต่ละคนก็จะอยู่กันคนละโซนเนาะของ jisung ก็อยู่ในโซนกินข้าว <laughs> renjun กับ jeno ก็อยู่ในโซนยิงปืนนะคะ ส่วนของ haechan กับมาร์กนะคะ ก็จะอยู่ในห้องสอบเลขฐานหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นการขีดเขียน ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันต้องมีความหมายอะไรนะโดยเลขที่เขาเขียนกันลงไปเนี่ยดิฉันก็ไม่ไหวที่จะแปลเหมือนกัน haechan ก็แอบเขียนอะไรลงไปบนกระดาษที่นอกเหนือจากเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งแน่นอนมันก็เข้าธีมเรื่องราวของการที่จะ หลีกหนีจากความจำเจจากการถูกกีดกันอยู่ในระบบระเบียบนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ก็คือ Escape นั่นเอง ก็โดนจับไปนะคะเหมือนกับ renjun เลยที่ยิงปืนแล้วอยู่ๆก็ยิงใส่กระจกนะคะ ก็คือทำอะไรที่มันผิดแผนปุ๊บก็คือจะโดนผู้คุมจับเข้าคุกนั่นเองนะคะ มาในเส้นเรื่องเดียวกันนะจุดตรงนี้นะคะ ตัดเข้ามาในห้องนี้นะคะ กลายเป็นว่ามันมีรูหรืออะไรบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงหากันได้ แล้วก็พี่มาร์คก็ส่งข้อความมาว่า don't โดอะไรอ่ะ ขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่ง don't chenle อะไรวะอ๋อไปหาที่เขาอ่านเขาอ่านว่า don't change มัน don't change ไง อ๋อ มันใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ <laughs> มันเลยอ่าน อ่านยากใช่ไหม don't change ใช่ไหม อย่าเปลี่ยนแปลงอ่าเป็นคำเตือนจากพี่มาร์กนะคะ บอกกับ haechan ว่า เฮ้ย อย่าเปลี่ยนแปลง อย่าทำอะไรที่มันผิดแปลกนะ ไม่งั้นมันจะแบบว่าเกิดเหตุอะไรไม่ดีเข้าจะโดนผู้คุมตีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ แล้วก็สักพักหนึ่งประตูห้องของทั้งคู่ก็เปิดออกจ้าตาม step ของเรื่องราวเลยนะจ๊ะ ก็ยังมาในคอนเซปต์ความ escape เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเนื้อหามันน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีจุดอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่เนาะเออมันเหมือนแบบขีดขีดเขียนเขียนกันอยู่ แล้วก็ตัดเข้ามาในห้องเออไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของตัวละครอ่าเราได้เห็นมากขึ้น คือจากตอนก่อนๆเนาะคือ jisung อยู่คนเดียวไม่ได้เจอใคร ส่วน renjun กับ jeno ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ แต่ว่าของคู่นี้คือทำให้เห็นแล้วว่าเอ้ยในสถานที่กักกันแห่งนี้ยังสามารถสื่อสารกันได้อยู่นะจ๊ะทำให้ตอนนี้มันมีจุดที่โดดเด่นกว่าตอนอื่นก็คือเอ้ยได้เห็นเคมีของคู่นี้นะจ๊ะเออมันเลยทำให้มันมีความละมุนมากขึ้นเออบวกกับเสียงเพลงอะไรที่เข้ามารู้สึกว่าเออเหมือนตอนนี้จะมาในแนว soft ๆนิดนึง เมื่อเทียบกับตอนแรกๆเนาะมันจะมีความแบบว่าตุยเย่มีความแอคชั่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ feel พี่ใหญ่มานิ่งๆละกันเออประมาณนี้ ส่วนเพลงในตอนนี้ก็จะมีอยู่สองช่วงเนาะเป็นช่วงพี่มาร์กนะคะพี่มาร์กมีความแอบ lip sync ขึ้นมาเบาๆนะคะ แล้วเพลงแบบว่าถูกจริตมากเลยอ่ะมันจะมีจังหวะเบาๆนิดนึงนะคะ ให้โยกได้แบบพอเซ็กซี่นะจ๊ะ ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงแบบ feel มีความโรแมนติกนิดนึงเนาะเออ ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งผ่านมาสามตอนเนี่ย รู้สึกว่าแนวเพลงมันจะมีความแบบหม่นๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะเออไม่ได้มีแนวแบบว่าสดใสสนุกสนุกเหมือนกับอัลบั้มก่อนๆของ NCT Dream อ่ะก็ยังตัดสินอะไรได้ไม่หมดเนาะเพราะว่ามันเพิ่งแค่สามตอนแรกยังเหลืออีกตั้งสองตอนเนาะก็น่าจะมีเพลงที่เป็นแนวประจำของเขานะคะปล่อยออกมาหลังจากนี้เนาะ โดยเฉพาะเพลง Smoothie เนี่ยคือคาดหวังมากว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าชื่อเพลงดูแบบสนุกมากเลยนะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นสาย Smoothie Lover ด้วยคืออยากฟังและอยากดื่มแล้วตอนนี้ <laughs> ก็วันพรุ่งนี้น่าจะเป็นตอนของ jaemin กับ chenle นะจ๊ะ น่าจะมาคู่กันเนาะสองคนนี้น่าจะมาในโทนที่แบบสดใสขึ้นนะเออส่วนตอนสุดท้ายน่าจะเป็นตอนที่ทั้ง เจ็ด คนได้มารวมกันแล้วนะคะหลังจากที่ประตูเปิดออกแล้วก็ทั้ง เจ็ด คนน่าจะแบบว่าหลบหนีมาเจอกันอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะการ reaction Scape Film Chapter ทรี นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ